สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ชาวกรุงเทพและชาวต่างจังหวัดครับผม วันนี้ก็มาพ้อกับผมครับ ปากธ่ง ชาแนล วันนี้ผมกสิมา สำรวจเส้นทางของเก่าครับ เส้นสุขุมวิทครับผม เส้นสุขุมวิท ขวามือผมนี่สิเป็น สวน เบญจสิริกิติ์ สวนเบญนะครับ สถานีรถไฟฟ้าพร้อมพงษ์ ขวามือก็สิเป็น เอ็มโพเรียมซ้ายมือก็สิเป็นเอ็มโคเทียครับ ผมสิมาบอกว่ามื้อนี้รถบางแห้งครับมื้อนี้ครับ บ่ฮู้ว่า เป็นหยังเกิดขึ้น บางผิดปกติครับ ก็มาสำรวจเส้นทางคือเก่าครับ ว่ารถน้อยรถหลายส่ำใด มื้อนี้ผมก็สิ ไปทางพระราม2ครับ ก็สิเข้าซอย <coughs> ขอโทษครับเข้าซอย24เข้าซอย24ไปทะลุพระราม4ไปขึ้น ทางด่วน ท่าเรือคลองเตยครับ มาเบิ่งกันครับว่ามื้อนี้รถ สิหลายบ่ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยู่กรุงเทพ ก็สิฮู้ดีครับ ว่ารถน้อยลง พ่อค้าแม่ค้า รถเข็นหรือว่าร้านส้มตำนี่ก็ ที่ผมไปซื้อนะครับ เขาก็บอกว่าขายแค่ พอประคองตัวได้ครับ จากโรงไก่10ไม้ ก็สิเหลืออยู่5ไม้หรือ6ไม้ ก็สิเหลืออยู่ประมาณ5ไม้ครึ่งต่อครึ่งครับผมเขาบอก เพราะว่าคนจะย่าง นำเส้น ถนนสุขุมวิทนี่แทบ จะหายากครับคนเขาจะบ่เดินกันแล้วครับ ยกเว้นจำเป็นอีหลีครับเขาจั่งสิออก ผมสังเกตเบิ่งอยู่แถวนี้ ปกติสิมี ชาวต่างชาติย่างหลายครับซอย24นี่สิแทบสิบ่ขาดสาย แต่ว่าตอนนี้คนย่างนี่ หาบ่มี มีแต่คนทำงานครับ สิเป็นพวกพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นนะครับ ที่ยังเหลืออยู่ มื้อนี้รถค่อนข้างจะบางตาครับ แล้วก็ยอดผู้ป่วยของเรามื้อนี้ก็ 20,000 ยอดหาย 22,000 ครับ ก็ถือว่าน่าจะเป็นตัวเลขที่ดีครับผม แต่ว่ายอดตายนี่น่าตกใจครับ ยอดตายนี่301คนครับ ถ้าผมจำบ่ผิดนะครับ แต่ว่ายอดตายน่ากลัวแฮงครับ 2-3 มื้อมานี้ยอดตายมันจะสูงๆเลยครับ จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ บ่มีทางหลบบ่มีทางเลี่ยงนะครับ จั่งใดก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ แต่ผมเบิ่งตัวเลขเฉพาะอยู่ในเขตกรุงเทพมหานครนะครับ ยอดติดแต่ละมื้อนี่ 4,000 ถึง 5,000 นะครับ 4,000 กว่า แทบทุกมื้อนะครับ ถัวเฉลี่ยนี่ผมว่า2มื้อต่อหมื่นครับ เฉพาะเขตกรุงเทพนะครับ บ่รวม ปริมณฑลคือจั่งสมุทรปราการสมุทรสาคร ไอ้เขตจังหวัดต่อกรุงเทพนะครับ เฉพาะกรุงเทพอย่างเดียวครับ มื้อละ 4,000 ถึง 5,000 คนครับ แต่ว่าจั่งใดมันก็ ต้องสู้ครับ บ่มีทางเลี่ยง คันถ้าผู้คนเพิ่น มีเงิน เพิ่นอาจจะเลี้ยงได้ครับ แต่ว่า คือจั่งตัวผมนี่บ่สามารถเลี้ยงได้ครับ เพราะว่าบ่มีเงินคือเขาครับ คันถ้าคนมีเงินเขาอาจจะ อยู่ในบ้านได้ ให้คนไปซื้อของมาให้กินได้ครับ ถ้าผู้เพิ่นมีเงิน เพิ่นอาจสิไปอยู่ต่างจังหวัดได้ หรืออาจสิอยู่ในบ้านของเพิ่นก็ได้ครับ แล้วก็สั่งแต่ข้างนอกเอา เพิ่นอาจสิสามารถเฮ็ดได้ แต่คือจั่งผมนี่คนทำงานนี่ บ่มีข้อแม้เลยครับ บ่สามารถเลี้ยงได้เลย มีแต่สู้อย่างเดียวครับ ดูแลตัวเองเอาให้ดีที่สุดส่ำที่เท่าที่ดีได้ ตามที่เราคิดว่ามันดีอะครับ ขึ้นตอนนี้ขึ้นมาทางด่วนแล้วครับ ขึ้นทางด่วนผ่านแยกกงสุลมาสี่แยกกงสุล แล้วก็เลี้ยวขวาขึ้นทางด่วนนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ขาเข้าก็รู้สึกว่ารถหลายอยู่ครับ คือ รถหลายเป็นปกติครับ แต่ว่าถ้าปกติสิหลายกว่านี้ครับ สำหรับเส้นพระราม4ไอ้ขึ้นจากท่าเรือคลองเตยครับ ขึ้นทางด่วนจากท่าเรือคลองเตย ก็สิไปแยกกัน ไปทางพระราม9แยกออก เส้นหนึ่งออกแยกออกดาวคะนองครับ แยกมาพระราม3ดาวคะนองพระราม3ช่วงคลองเตยนี่เพิ่นรู้สึกว่าสิสร้างรถไฟฟ้านะครับ คิดว่าน่าจะสร้างไฟฟ้าครับ อาจสิตรงมาทางพระราม3ครับ ตรงออกพระราม3ลงพระราม3ก็สิเป็นหยังล่ะนางลิ้นจี่พุทธกาศ โอ้นางลิ้นจี่เย็นอากาศครับ ขอโทษขออภัย ก็สิมานางลิ้นจี่เย็นอากาศ ลงไปก็สิเป็นพระราม3ก็สิไปพุ่นแล้วครับ สาธุประดิษฐ์เจริญกรุงว่าไป แต่ว่าผมก็สิมุ่งหน้า ดาวคะนองครับ ผมก็สิมุ่งหน้าดาวคะนอง เส้นนี้ก็สิอ้อมไปแจ้งวัฒนะพระราม9ได้ครับ ออกมาทางนี้ก็สิเป็น หยังล่ะ โลตัสพระราม3เซ็นทรัลพระราม3ครับ เซ็นทรัลพระราม3ก็สิอยู่ขวามือของผมครับ ปกติถ้าเป็นวันธรรมดาจั่งซี้ช่วงเช้าๆ8 โมงจั่งซี้ รถหลายแน่นอนครับเส้นนี้ครับ ทั้งสองขาครับช่วงพระราม3นี่ครับช่วงสาธุ ช่วงเซ็นทรัลพระราม3โลตัสพระราม3นี่ทั้งขาออก ทั้งขาเข้า ทั้งขาออกก็สิไปทั้งพุ่นแหล้วครับบางนา อีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งกลับกัน ออกบางนาออกรามอินทราได้ครับ ของผมตอนนี้ก็สิตรงไป ขึ้นสะพานแขวนครับ ขึ้นสะพานแขวน ก็สิไปลงพุ่นละหม้องเก่า สมุทรสาคร ขวามือของผมก็สิเป็นเซ็นทรัลพระราม3ครับก็สิรู้กันดี ไปอยู่กรุงเทพ รถค่อนข้างก็คือสิน้อยคือเก่าครับ ส่วนมากก็สิรถสิบางตา บ่หลายแล้ว ก็สิมาขึ้นเส้นสะพานแขวนครับ สะพานแขวน ช่วงนี้เขาก็น่าสิก่อสร้างมาแต่พู้นล่ะครับ คลองเตย ก็น่าสิเป็นรถไฟไฟฟ้าครับผม BTS แต่จักสร้างไปไสผมก็บ่ค่อยแน่ใจครับ ก็น่าสิสร้างข้ามสะพานแขวนครับผม อาจจะเป็นรถไฟฟ้า สร้างอยู่เทิงสะพานแขวนเลยครับ ตามที่เห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นคานกั้นไปเลยครับ น่าสิสร้าง แล้วก็น่าสิแยกออก เป็นสองฝั่งของสะพานแขวนครับ เป็นคู่ขนานกัน รถค่อนข้างก็จะบางตาครับผม ตามสถานการณ์ครับ ช่วงนี้สำหรับตัวผมนี่ก็ใช้ชีวิตค่อนข้างสิลำบากครับ เพราะว่าผมทำกับข้าวบ่ค่อยเก่ง แล้วก็อุปกรณ์ในการทำกับข้าวสิบ่ค่อย มี เฮ็ดก็สิบ่ค่อยเป็น แล้วก็ต้อง อาศัยพ่อค้าแม่ค้า ข้างทางครับผม หรือว่าตามตลาดนัดทั่วไป มันก็เลยเฮ็ดให้ชีวิตของผมนี่ค่อนข้างจะเสี่ยงครับ เสี่ยงกว่าคนอื่น หรือว่าคนอื่นอาจจะเสี่ยงกว่าผมก็มีคือกัน เพราะว่าบางคนเพิ่น อิหยังล่ะเฮ็ดกับข้าวกินเองครับ บ่ได้ไปซื้อเขาก็ซื้อก็สิซื้อแต่พวกอาหารสดแล้วก็ ไปล้าง เขาอาจสิมีวิธีการล้างใส่อิหยังก็ว่าไปเบกกิ้งโซดาเบกกิ้งโซเดอก็แล้วแต่คนสิเฮ็ด เขาสิมีกรรมวิธีในการล้าง แล้วก็ของสดเขาก็สิเฮ็ดเป็นครับ แล้วก็สิทำกับข้าวกินเอง แล้วก็ช่วงกลางวันก็ห่อมาครับ เฮ็ดจั่งซั้นสิดีครับผม ถ้าไผเฮ็ดได้ สิเซฟเจ้าของมา ประมาณ 30% เลยครับ แต่ว่าสำหรับผมเฮ็ดบ่ได้ครับ แต่ว่าผมต้องออกข้างนอกคุมื้อ เป็นเรื่องยากสำหรับผมครับ แต่ว่าวิธีการแก้ของผมก็คือ เบิ่งดีๆครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เราสิซื้อประจำครับผม หาเลือกร้านประจำเอาครับ หาเลือกร้านประจำที่เขาขายตลอดตลอดนะครับ เพราะว่าอยู่ในเขตที่เราทำงานน่ะมันก็สิมี เราก็สิผ่านร้านประจำของเราอยู่แล้วครับ ว่าร้านประจำมันสิอยู่หม้องใดหม้องใดจั่งใดจั่งใดแหน่ครับ แต่สำหรับผมนี่เสี่ยงครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับผม จั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนครับ บ่มีทางเลือกครับตอนนี้ครับ มีแต่ดูแลตัวเองแล้วก็สู้ต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้ก็ปากธ่งขอ สวัสดีครับ